มียาและอาหารตัวที่คุณแม่ตั้งครรภ์รับประทานเข้าไปแล้วอาจมีผลต่อการเจริญเติบโตหรือมีผลต่อทารกในครรภ์วันนี้คุณแม่แม่ตั้งครรภ์ไปฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กนำความรู้ดีๆมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์วันนี้จะพูดถึงยาและอาหารที่คุณแม่ตั้งครรภ์รับประทานเข้าไปแล้วอาจจะเป็นอันตรายกับทารกในครรภ์ได้ ยามีกลุ่มไหนบ้างเดี๋ยววันนี้คุณแม่ไปฟังกันแล้วก็มีอาหารอะไรบ้างที่ควรจะหลีกเลี่ยงยาตัวที่หนึ่งนะคะที่คุณแม่ตั้งครรภ์ควรจะหลีกเลี่ยงหากคุณแม่ตั้งครรภ์รับประทานเข้าไปอาจจะมีผลต่อทารกในครรภ์ได้อาจจะทำให้ทารกในครรภ์พิการหรืออาจจะมีผลต่อการแท้งได้ก็คือยารักษาสิวในกลุ่มของวิตามิน เอ อันนี้ควรหลีกเลี่ยงนะคะคุณแม่ถ้าคุณเป็นสิวเยอะนะคะแล้วคุณสงสัยว่าตั้งครรภ์คุณต้องตรวจดูการตั้งครรภ์ก่อนนะคะว่าคุณไม่ตั้งครรภ์ถึงจะรับประทานยารักษาสิวกลุ่มวิตามิน เอ ดีที่สุดถ้าตั้งครรภ์เกิดจากฮอร์โมนเป็นสิวเป็นฝ้าไม่ต้องรักษานะคะคุณแม่ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติเพราะสิวที่เกิดนั้นคือสิวจากฮอร์โมนการตั้งครรภ์เพราะฉะนั้นเราต้องแน่ใจนะคะว่าเราไม่ตั้งครรภ์หากเราต้องการรักษาสิว รับประทานยากลุ่มวิตามิน เอ ยาตัวที่สองนะคะก็คือยา ฟ้าทลายโจรนะคะบางคนเป็นไงปลูกแล้วมาต้มกินเองนะคะหรือเป็นฟ้าทลายโจรเป็นแคปซูลก็ได้ไม่แนะนำให้สำหรับหญิงตั้งครรภ์หรือหญิงให้นมบุให้นมลูกนะคะรับประทานฟ้าทลายโจรอาจมีผลนะคะต่อทารกในครรภ์แล้วก็ฟ้าทลายโจรมีผลผ่านทางน้ำนม ตัวที่สามนะคะยาที่ควรหลีกเลี่ยงในคุณแม่ตั้งครรภ์ก็คือแอสไพรินค่ะแอสไพรินเป็นยาแก้ปวดยาลดไข้หากคุณแม่มีอาการไม่สุขสบายนะคะมีไข้ปวดก็ควรที่จะรับประทานยาตัวอื่นนะคะที่ไม่ใช่แอสไพรินอาจจะรับประทานพาราเซตามอลก็ได้หรือควรที่จะมาพบแพทย์หรือเภสัชกรจะดีกว่า ยาตัวที่สี่นะคะก็คือ ยาสเตียรอยด์นะคะยาตัวนี้มีผลต่อการตั้งครรภ์ถ้าคุณแม่ตั้งครรภ์รับประทานนะคะต้องอยู่ในดุลพินิจของคุณหมอนะคะหากตั้งครรภ์แล้วจำเป็นต้องรับประทานยาสเตียรอยด์ต้องอยู่ในดุลพินิจของคุณหมอนะคะคุณหมอต้องเป็นคนสั่งให้รับประทานนะคะสำหรับกลุ่มสเตียรอยด์เพราะถ้าหากรับประทานต่อเนื่องไม่ได้อยู่ในคำสั่งของคุณหมอมีผลนะคะลูกรับประทานลูกในครรภ์อาจจะมีปากแหว่งหรือเพดานเพดานโหว่เกิดขึ้นได้ตัวที่ห้านะคะก็คืออาหารค่ะอาหารที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือปลาทะเลที่มีสารปรอทปนเปื้อนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าปลาทะเลชนิดไหนที่เราไม่มั่นใจปลาทะเลชนิดแปลกๆนะคะคุณแม่ตั้งครรภ์ก็ไม่ควรที่จะรับประทานเพราะหากมีสารปรอทปนปนเปื้อนเนี่ยอาจจะส่งผลทำให้ทารกพิการได้ ตัวที่หกนะคะก็คืออาหารหมักดอง อันนี้คุณแม่ตั้งครรภ์ก็ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ถ้าไม่อยากกินไม่จำเป็นจริงๆก็ควรจะหลีกเลี่ยง เพราะว่าอาหารหมักดองมีสารไนเตรต สารไนเตรตรับประทานเข้าไปเยอะๆบ่อยๆ มีผลทำให้ทารกในครรภ์ตัวเล็กได้ ตัวที่เจ็ดนะคะก็คืออาหารแช่แข็งค่ะ อาหารที่แช่แข็งเป็นเวลานานๆ อาหารไม่สด หรือพวกอาหารสำเร็จรูปบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบนี้ค่ะนะ ถ้าคุณแม่ทานเป็นประจำทานบ่อยๆ มีผลทำให้ภูมิต้านทานในร่างกายต่ำ ส่งผลทำให้ลูกตัวเล็กหรือภาวะแท้งหรือคลอดก่อนกำหนดได้ เพราะฉะนั้นถ้าจะทานพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรืออาหารแช่แข็งนานๆ ก็อย่าทานบ่อยนะคะ นานๆทานทีได้นะคะ ตัวที่แปดนะคะก็คือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด หากคุณแม่ยังตั้งครรภ์แล้วดื่มไวน์ดื่มเบียร์ดื่มสุราหรืออะไรก็แล้วแต่เป็นเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เป็นส่วนผสม ส่งผลทำให้ สมองทารกพิการทารกตัวเล็กหรือโอกาสที่จะคลอดก่อนกำหนดมีได้สูงมากๆ ควรจะหลีกเลี่ยง แล้วก็ตัวที่เก้านะคะก็คือชาค่ะ ชานี่คือชาคาโมไมล์นะคะ ชาคาโมไมล์เนี่ยมีผลทำให้ทารกในครรภ์นะคะพิการหรือว่าโอกาสที่จะแท้งมีได้สูง เพราะฉะนั้นควรหลีกเลี่ยงนะคะไม่ว่าจะชา กลิ่นนะคะของชาคาโมไมล์นะคะควรจะหลีกเลี่ยงไว้ดีที่สุด แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะก็คือไข่ดิบ อ่าอันนี้ไม่แนะนำนะคะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ไม่แนะนำทานไข่ลวก ไข่แดงไม่สุกอ่านะคะหรือไข่ดิบหลีกเลี่ยงได้ดีที่สุด เพราะว่าไข่ดิบมีเชื้อโรคนะคะเชื้อซัลโมเนลล่านะคะโอกาสที่คุณแม่ทานเข้าไปแล้วจะท้องเสียปวดท้อง โอกาสทำให้เป็นไง แท้งหรือคลอดก่อนกำหนดได้ เพราะฉะนั้นไข่ดิบไข่ลวกเลี่ยงได้ดีที่สุดนะ นี่คืออาหารและยาทั้งสิบอย่างที่คุณแม่ตั้งครรภ์ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ ไม่ควรจะกินในช่วงระหว่างตั้งครรภ์ เพราะอาจมีผลกับทารกในครรภ์เสี่ยงแท้ง เสี่ยงทารกพิการ เสี่ยงต่อลูกตัวเล็ก เสี่ยงต่อการคลอดกำหนดได้สูงมากที่สุด ดีที่สุดนะคะ คือให้รับประทานอาหารทานเอง รับประทานอาหารสุก สดใหม่นะคะ ไม่ทานของหมักดองอาหารแปรรูปนะคะต่างๆ นี่คือความรู้ดีๆที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งกันได้เลย เมื่อมีคลิปดีๆ เราจะได้เจอกัน พบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ